กูเอามันชัดเจนแน่นอนมันจะต้องอยู่ในกรอบ ไปใช้ก็ไม่ได้หนีเที่ยวก็ไม่ได้กูบ่ยอม
มาเที่ยวมาเต้นเดี๋ยวลืมไรโลกไม่มีคิดดีๆดิลืมอะไรไหมอ่ะไม่ได้ลืม
ลืมน้องชาติเปรต
ไอ้ลำเต้ย มึงจะสโลหาพ่อมึงเหรอ
อยากบอกหากว่าคอยหักเจ้าคงบอกมีโอกาสเว้าในยามเศร้า
บักฮามึงเอ้ยเสียงคือเป็ดเซิงกันป้าป้า
พี่ดอกผักบุ้งขวักมาบอกว่าถ้าพี่ได้แชมป์มาจากกรุงเทพพี่หนูจะยอมแต่งงานด้วย
ขนมปังอ่ะต้องทาไส้สังขยาแต่ถ้าเขาอยากกินการดาเขาต้องทาไส้ไหนล่ะ
การดาไหน
มีอะไรจังไหนครับนี่งานเต็มตารางอยู่นี่วันที่1ฟังเทศวันที่2ใส่ปุ๋ยยางวันที่5วันที่6วันที่7วันที่31ขโมยทุเรียน
โอ้ยยกหนุ่ยไอ้ไก่ไม่ได้
มันพันพื้นที่กูจะยกให้ไม่ได้
แต่ตันจอบตันกาวเองตา
มันว่าให้พอเอากับมึง
ก็เขาอยากหาตังค์ช่วยพ่อให้มากกว่านี้ ขายผักบุ้งก็ได้วันไม่เท่าไร
3 เดือนถ้าไม่ดังนะว่าให้พวกลือนะไปอมขี้หมาแล้วมาพ่งใส่หน้าว่าได้เลย
แม่เดียวกันใช่ไหม
นี่มึงเก่งเหรอ
บางทีอาจจะเป็นบุพเพสันนิวาสก็ได้
แล้วแขวนมาเยอะแยะไหมเนี่ยเต็มหมดแล้วนะพระนั่นน่ะ
พระยอดธง
เหรอ
วันก้อนนะความตายเม็ดทางรถเลยรถคนเดียว
ไม่ได้ไปใช่ไหมไอ้คนนั้นน่ะ
องค์นี้ อันนี้เป็นพระกันมา
กันหมาถาม ใช่ป่ะ
นี่เพิ่งย้ายมา
เพิ่งย้ายมาอยู่เนี่ย
เมียมึงรู้ไหมว่ามึงมีเมียน้อยกันนี่แล้ว
มันแค่ราคานิดๆหน่อยๆ
อย่าให้กูรู้
นี่นะมึงต้องใส่เยอะๆผ้าน่ะมึงใส่เยอะๆไว้คุ้มกันมึง